ด่าเยอะทุกอะไรอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็มาอีกเพราะผมผมคุยกับตาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวจะมาเรื่อยเดี๋ยวเรื่องโม้ไปเรื่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวไปมั่วไปหมดคอยดู พูดไม่เป็น ไปมั่วไปหมดอ่ะ
โดเนทมาสิบบาท ผมมาทำงานเวียดนามได้แฟนเป็นคนเวียดนาม แต่ที่ไทยผมมีอยู่แล้วแบบนี้
แต่เย็นไม่ต้องไปนี่หรอกครับคนดูปล่อยไปเลยปล่อยไปเถอะครับ
ตามหลักการที่พี่เล่น
ว่าปล่อยไปเถอะ
FiveM มีคนหนึ่งเซิร์ฟนี้ พอไปเล่น เรด เอ็ม ก็มีอีกคนแบบนี้ถือว่าผมชั่วไหมครับ
ให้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 ตามที่คุยเลย ตามที่คุยกันไว้เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ
ก็ทำไงได้สาวเวียดนามเด็ดจริง
ด้วยตัวตัวเจอ่ะผมไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวเลยนะไม่รู้จักไม่เคยรู้จักเลย เริ่มต้นมันคือมันคือจากมารีที่อยากปั้นเด็กคนหนึ่ง
จังไรจริง
แล้วตาเป็นคนคุยกับคนไม่เป็น อ่ะก็ ผมก็เลยคุย แล้วซึ่งผมก็เห็นในศักยภาพในตัวมันมันก็ ก็มันก็มันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ที่คิดว่าไปไกลอ่ะอ่ะ
ตอนแรกอ่ะ
ก็เลยคุยกัน
อ่าตอนแรกทรงมันเหมือนมันมันรู้เรื่องนะมันคุยแบบกับผู้ใหญ่แบบรู้เรื่องแต่ไปมาปุ๊บแบบ
ก็เลยคุยกัน
มันเหมือนไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าเอ้ยคุยดีๆนะวางตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมพยายามสอนถ้าถ้าถ้าผมเอาแชทให้ดูผมพยายามสอน โอ้ยเยอะมากแล้วสอนแบบดีมากผมไม่เคยสอนน้องผม ขนาดนี้เลย เอาจริงก็ไม่ได้โกรธน้องมันนะก็ก็ยังเป็นยังเป็นห่วงน้องมันอยู่พูดตรงต่อให้น้องมันจะไปโพสต์อะไรหรือว่าอะไรก็ก็ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่ ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ถือสากับคนที่ ที่แบบเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วอะผมผมผมไม่ได้ถือสาอยู่แล้ว ประมาณนั้น ก็แค่ไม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 ่ต้องทักหาผมแล้ว ก็เดี๋ยวมันน่าจะน้องจะมีอะไรอีกก็ ให้น้องพูดไปเลย ในอันนี้คือในมุมของผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
มาแล้วครับอยู่ไหนครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวเล่นเกมก่อนครับ
โอเคเพื่อน
พี่ตอนได้ยินไหม พูดหน่อยพูดใหม่หน่อยไม่ได้ยิน
อยู่ไหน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 
แลนมา
ข้างมารีคิงร้อยครับนี่มาแล้วตัวแหลมมาเลยนี่
ไม่อะไรเลยน่าจะ
นี่พี่เด่นนี่
อ้าว
มีมาเราน่าจะมี
ตัวแหลมมาเลยนี่
เข้าใจละ
อะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างมารีคิงร้อยครับนี่
เออใจเย็นคนดูเหมือนที่พี่เอกบอกอะ
ครับอยู่ไหน
เอ้ยข้างมาลีฮะยิงเหรอเอ้ยขอบคุณครับลุงแม็กขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
รีเบิร์ตนี่ทุก
พี่ตอนอยู่ไหน
กำลังไปกำลังไปแลนด์มาร์ค
ไปเจอกันแลนด์มา
ไอ้เฮียแม่งด่าคน
คบกันได้อยู่แค่นี้แหละเราอะพวกเราอะ
เนี่ย
ไปดูดิทีเจโรเบิร์ตในเฟซเหรอ ที เจ
ลุงสวัสดีครับ
คนนี้เหรอผู้ติดตามสามหมื่น ยังเจมาแล้ว ไม่เห็นมีโพสอะไรเลย
มันโพสต์แบบมั่วซั่วแล้วก็ลบอ่ะโพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบโพสต์อะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้ไอ้เหี้ยผมแบบ
จะได้เอาสะสมไว้แลกไอ้นี่
มันฉุนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เก็บสะสมไว้ชิงโชค
ยังเจแม่งแข็งจัดโดนกดทุกทางแต่ไม่ลงใจกูแม่งแข็งสัตว์กูคงจะไม่บวชคงไม่ปลง
มันมันต้องการอะไรจากเพื่อนผม
What?
ล่าสุดเห็นน้องมันไปกับพวกฝรั่งอ่ะ
ไหนฮะ ไอ้คิงเมา happy และอารมณ์ดีแพร่มบอกรักกูจะให้เงินเดือนห้าแสนไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีหรอกไอ้เหี้ยห้าหกแสนทำงานกันไหนได้ห้าหกแสนเงินนะเว้ยไอ้เหี้ยขนาดตัวผมมันยังไม่ถึงเลยครับ
ถึงเวลา ถึงเวลาจริงหาข้ออ้างมาทุกอย่างว่า
ไปไหนมา
ทำไมไม่จ่ายกูนั่นนี่มึงพลิกลิ้นก็คือพลิกลิ้นดิคิง
ก็รอเราไง
เหมือนกำลังจะหนี
ยอมรับบ้าง เด็ก
เมียใครอ่ะ
ติ่งมึง
เฮีย
เอ
เด็ก
รักนะครับ
แซ
ยัง เจ ที เจ โรบิทตัวจริงโดเนทมาสิบบาท
เฮ้ยขอบคุณครับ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 
เอแซ
ตีกับ
อันนี้มัน
ขำไรตีเดี๋ยวก่อนกำลังแต่งเพลงชื่อ
เขาทำไมอ่ะ ตีกันเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะชับหรือว่าอะไร
ต้นน้ำอยู่ทักเฟซไปไม่ตอบนะ
อุ้ย
จะขอ
ใช่เหรอ
อันนี้ไปนะ
ไปอยู่บ้านครอบครัวต้นน้ำ
ไป
อยากเล่นกับแม็กอะ
สรุปจะเล่นแอร์ดรอปไหม
เดี๋ยวไม่ตอบสะดุ้งแน่แกงกดแกง
ๆโอ้โห ไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรง
สิ่งเด็กๆเขาเชื่อมึงเพราะมึงวางทรงผู้ใหญ่ไงความจริงตอนเมาแม่งเพ้อเจ้อชิบหายเงินเดือนห้าแสนคุยอะไร
ผมอยากแบบไปคุยกับเพื่อนผมแล้วมันมันเกิน
นี่มัน
รั่ว
ไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไอ้คิงมันกินแฮปปี้วอเตอร์ทุกวันตรวจเยี่ยวขึ้นทุกแถบสาบานเลย
ใจผมไม่อยู่กับตัวเลยใจผมอยากมาลองไปคุยกับเพื่อนผมหน่อย
ถ้าไม่ขึ้นให้
เพื่อนผมก็น่าจะฉุนเหมือนกันอะเอาจริง
จะตัดหัวโล้นแบบไอ้คิงแล้วมัน และให้มันตบอะไรวะ
ไม่เล่นแอร์ดรอปเหรอพี่
มันเป็นอะไรของมันวะนี่
รถแท็กด่าพี่คิงใหญ่เห็นแล้วครับ
พี่ตอด
เนี่ยเห็นไหมครับเขาเรื่องผมแบบ ครับว่าไงครับ
ไม่เล่นแอร์ดรอปเหรอครับ
ไม่ได้เล่นครับไม่ยังไม่ได้เล่นเลย
อะไรของมันวะน้องมันอะ
อันนี้มันเป็นไฟตรงบัมรถใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยผมไม่หนีหรอกผมจะหนีทำไมผมมาเกือบทุกวัน
หรือว่าไม่บัม
ไอ้เหี้ยมัน
เฮียไม่อนุมัติโพสต์ผมหน่อยครับ
อะไรนะว่าไงนะ
อันนี้มันเป็นไฟบัมรถหรือว่ายังไงไม่บัมใช่ไหม
ใช่ครับไฟบัม
เซฟ บัตรอุดรพาบักเจไปบำบัดเขา
บัมแล้วยิงรถ
ยิงรถไม่ได้อะไม่ได้เลย
บอกอ่ะ
อ๋อก็คือบัมจนไอ้นี่แล้วก็
เออ
ยังไงอ่ะก็คือลง ถูกไหมแล้วก็ตีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ มึงดูดิ
อ๋อไม่ใช่แบบว่า
มึงจะให้กูอนุมัติแล้วมึงดูสภาพมึงเอากูมาทำอย่างเงี้ยนะไอ้เฮียแล้วผู้หญิงเขามาดูกูไอ้เฮียเนี่ยอนุมัติอะไรอ่ะ
ลงรถแล้วรอตี เฮ้ยเอ้า ไม่ดับปะ
รูปก็เอาไปแต่ง อนุสาวรีย์ มึงไหวเปล่าเนี่ยไอ้เฮีย ให้กูเอาไปลงอะไรก่อน ไอ้เหี้ยทุกวันนี้สาวในเกมแม่งจะไม่ไม่นี่กูอยู่แล้วไอ้เหี้ย ดูแต่ละอย่างนี่เหรอบอกรักพี่บอกรักพี่เอากูไปเป็นอนุสาวรีย์
อันเนี้ยลั่นจริงเว้ยแชท อันเนี้ย
โอ้กูจะรั่วไปบอกรักกูไอ้สัตว์
อันเนี้ยลั่นจริงเว้ย คือแบบมาอยู่บ้านเขานะแต่อันนี้คือแบบ โอ้ย ดูดิ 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 <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> กูนึกว่าผีเข้าไอ้เหี้ย คือยังเจน้องมึง เกิดมาเกิดมาให้แม่เจ็บ <laughs> ป่วยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มีโพสอะไรอีกปะ คลิปใหม่ลงแล้วนะครับลองเป็นยูทูบเบอร์วันหนึ่ง
ชาวลืม
ชาชาวชาวอะไรด้วยชาวอะไรด้วยอ่ะ
ชาชาวอะไรชาวอะไร
ชาวจีจี
อืม
อืม
ไม่พูดเยอะเอาเป็นว่า วันนี้ผมมากับน้องรักผมไม่พูดเยอะน้องฟิวนะ
เอาไม่ใช่
น้องฟิวนะ
เอาวันนี้ทำอะไรวันนี้อะไรทำอะไร
มา วันนี้ก็คือต้นเหตุก็คือว่าคือตื่นแต่เช้าไงฟิววันนี้ตื่นวันนี้ตื่นมาตักบาตรใช่ป่ะ
ชัวร์
อ่ะวันวันนี้ตื่นมาตักบาตรปุ๊บ ตื่นมาตักบาตรปุ๊บตอน หกโมงเจ็ดโมง เจ็ดโมงปุ๊บแล้วกูก็กลับมาอาบน้ำปุ๊บคราวนี้เบื่อไง
หกโมงเจ็ดมึง
อืม
คราวนี้เบื่อไงไม่มีอะไรทำไงก็แบบเอาไปหาแซะสักหน่อยดีกว่าว่า
ชัวร์
เงินเงินมันเหลือไงไม่ใช่อะไรแบบว่าแต่เอาไม่ไม่ไม่อยู่บ้านมีนะไม่อยู่บ้านตัวเป็นหมื่น interface ตัวเป็นหมื่นนะ
เออ
แต่แบบขอแบบเอาเอาเอาเงินไปผ่าเล่นหน่อยดีกว่าเนาะ
ชัวร์
เออไปไปสตูอ่ะค่าค่าสตูแบบค่าสตูแบบว่าโอ้วันละสี่พันสามสี่พันสี่อ่ะ
หลายอ่ะ
หลายอ่ะก็ก็เอาเงินไปผ่านอ่ะ <laughs> มามาแนวอวดเลยนะไอ้เหี้ยเลยต้นคลิปเลยตัดอันนี้ล้อเล่นนะครับก็คือจะไปอัดเพลงนั่นแหละเอาง่ายๆคือจะไปอัดเพลง
ไปไปของไปไปของ
เออไปปล่อยของปล่อยของเนี่ยไม่ได้ปล่อยมานานแล้วโอ้ ให้ปล่อยของมันคือ
อืม
เห็นเป็นยูทูบเบอร์ไหนไม่ได้เลยโอ้ลืมกันหมดแล้วเป็นแรปเปอร์ ไม่ก็คือไม่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้จะมาอัดเพลงอย่างเดียวไม่ได้จะไปแบบโชว์บรรยากาศในสตูอย่างเดียวก็คือจะแบบว่า
ครับผม
ก็คือตามสายลมอ่ะก็คือ
ถ่าย vlog ด้วยถ่ายอะไรด้วย
ใช่หลังหลังจบสตูหลังจบ session ก็คืออัดเพลงเสร็จถ้าผมกับพี่ฮาร์ปแบบว่า ถ้าแบบว่าถ้าไหลต่อก็ก็ไหลต่อก็ตามนั้นแหละแต่ถ้าพวกผมแบบว่าหมด feel ก็ก็ดูแค่นั้นแหละแต่ผมมั่นใจว่าคลิปนี้น่าจะยาวแน่นอน
ได้อยู่
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรา
เย็ด
เดี๋ยวเราไป เจอกันสตูเลยดีกว่าเพราะว่านัดนัดเขาไว้บ่ายสองตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้กี่โมงละ
บ่ายโมงยี่สิบ
อ่าบ่ายโมงยี่สิบนะบางคนยังไม่ตื่นเลยนะ
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นยัง
ตื่นยัง
บางคนยังไม่ตื่นเลยนะ
เออ
เฮ้ย
ตื่นตื่นเช้าบ้าง
บางคนยังไม่ตื่นพวกกูเชี่ยลุกมาอาบน้ำไปลุยกันแล้วอ่ะพวกมึงยังซุยกันอยู่บนเตียงอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่หยอกหยอก
เอาไปไปไป
หยอกหยอกหยอก
ยาวยาวยาว
เจอกันเจอกันเจอกัน
เฮ้ยเราฝนจะตกแล้วได้ปะหมุนขวาใช่ปะ
เออหมุนไปทางขวาหมุนไปทางขวา
อืม
วัดแค่อันที่แบบ มันยังไม่แบบว่ามันมันยังไม่ค่อยแบบเป็นเส้นอะ
อ่าได้
ที่มันคลายออกอะ เพราะว่าบางบางเส้นมันก็ยังไม่คลายไง
ครับคุณบาเจครับวันนี้คุณจะกินอะไรดีครับ
ยังวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะมาเดี๋ยวเรา ดูเมนูกันก่อน
อืม
พี่ฮะพี่พี่ฮะก็ยังไม่ ไม่กินข้าวจ้ะ
ยัง
มาดูเมนู พี่อยากพี่อยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงเลย
อ่ะ
กะเพรา
กะเพรากะเพราอะไรหมูสับอ่ะ
ใช่
กะเพราหมูสับ
ไข่ดาว
เอ
โอ้เค
ย
กะเพราหมูสับไข่ดาวงั้นผมเอาเหมือนเดิมแล้วกันเอาไอ้ รอบก่อนกูกินอะไรนะฟิวไอ้พะแนงวะ
ชัวร์
เออ
ชัวร์
พะพะแนงหมูอ่ะ
ใช่พะแนงหมู
พะแนงหมูพะแนงหมูแล้วก็แล้วก็ กะเพราไข่ดาวโอเคเดี๋ยวไปไปสั่งพี่ก่อนมามามา
เอาพะแนงหมู
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายตอนนี้
ถ่ายอยู่เนี่ยพี่
มันจะบอกว่ากะเพราไม่มี
เอากะเพราไม่มีเหรอพี่
อ๋อกะเพราไม่มี
มีอะไรบ้างพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียวๆเลย
มีอะไรบ้างพี่
นี่ค่ะนี่เนี่ย
พะพะแนงมีไหมพี่
พะแนง มีใช่ไหมพี่เอ็กซ์พะแนงหมู
มีใช่ไหมพี่
มีค่ะ
พี่ครับมีพวกแบบซอจูไหมพี่พี่ผมอยากกิน
<laughs> มาซอยจู้เฉย
ก็ดิ อะไรครับ
ไก่ผัดไก่ผัดพริกแห้งไก่กับหมูผัดพริกแห้งอันนี้อร่อย
ได้ได้อันนี้ครับ
พี่พี่เอาอะไรนะ
ไก่ผัดต้มยำพริกแห้ง
อ่า
ไก่ผัดต้มยำเท่าไหร่นะพี่
นี่ค่ะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแล้ว อันนี้ร้อยยี่สิบแล้วของผมเท่าไหร่นะพี่
พะแนงหมู
พะแนง
สามสี่ดาว นี่ค่ะร้อยยี่สิบราคาเท่ากัน
ร้อยยี่สองร้อยสี่สิบครับพี่
ใช่
โอเคครับ ผมให้ให้ผมโอนจ่ายเลยวะเนี่ยหรือว่ารอมาจ่ายทีเดียวพร้อม
น้ำเปล่า
เดี๋ยวทีเดียวก็ได้
ค่าดู โอเคพี่โอเค
น้ำเปล่าเลยครับ
ได้ค่ะ
อ่าก็บอกคนก่อน
จัดไปครับ
ก็เดี๋ยวขอกินข้าวกินอะไรก่อนคนดู
ได้กิน ผมผมกินพะแนงพี่ พี่ฮากินไอ้ กินอะไรนะพี่
ไอ อะไรนะ ไก่ต้มยำแห้ง
ไก่ต้มยำผัดแห้งตามนั้นเดี๋ยวรอ รอได้ข้าวแล้วเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวขึ้นไป ลุยเลยพวกผมลุยเลยพวกผมไม่ซุยเลยเข้าใจปะ
ครับผมได้ครับ
ตามมันตามมัน
ตื่น ตื่นมาแล้วลุยเลยตามนั้นแหละเออ
อืม ได้ครับ
ขึ้นขึ้นไปอัดเพลงเลยแค่นั้นแหละ
ครับผม
นี่นะครับวัยรุ่นข้าวมาเสิร์ฟแล้วนะ
อืม
ทั้งของพี่ฮาทั้งของผมนะ เสิร์ฟในสตูเลยนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ตัวแซ่บๆอ่ะ แซ่บๆอ่ะ
ครับผม
<laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะ สวัสดีครับพี่การ์ดพี่
เดี๋ยวครับผม
อันนี้ engineer ผมนะครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คงเคยเห็นพี่การ์ดแล้ว
ไม่
โอ้พี่พี่ฮาหน้าใสจังอะ
ทิ้ง หน้าใสจริง
<laughs>
เฮ้ยต้องทิ้งทิ้งช่องช่องทางเปล่าเผื่อมีคนมาติดต่อทิ้งช่องทางเปล่า
กู๊ดซาวสตูดิโอไม่พูดเยอะ
เอ่อ ซาวสตูดิโอนะครับผม
อ่ะแล้วก็ไอจีเดี๋ยวไอไอจีพี่เขาเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้
พัทยาสายสาม
ไอจี
ก็พี่อยากดูว่าทำไมกูผิดอะไรกูไม่ได้ว่าอะไรน้องมาเลยกูอยากดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทั้งไอจีพี่กัสทั้งไอจีร้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
โดเนทมา สิบบาท
เดี๋ยวให้คนเดี๋ยวให้คนตัดต่อจัดการนะ
จำลองเหตุการณ์สัมภาษณ์ยัง
ชัวร์ชัวร์ตรงนี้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 
<laughs> โอเคครับ
เจสิบปีข้างหน้า
จัดไป
ก็ตอน
เอา
สายนะเก็บบล็อกหน่อยเก็บบล็อก
นั้นยอมรับว่ายังเด็กครับ
ครับผม
เลยทำอะไรไปไม่คิด ถ้าย้อนเวลาไปได้จะปรับปรุงครับ ตอนเนี้ยผมก็ขอโอกาสครั้งที่ สองพันแปดสิบ ครับ ผมจะปรับตัวคือผมลุยเลยอะไม่ซุยอะ
แต่ว่าแต่ผมขอกินพะแนงก่อนนะแป๊บนึง เออ
ล็อกหน่อย
เก็บบล็อกหน่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมอันนี้เมนูอะไรนะเมนูอะไรนะวันเนี้ย
พะแนงหมู
อ่า
เข้าใจปะไม่ไม่คือคือที่ต้องถ่ายตอนกินนี่เพราะว่าเพราะว่าอะไร
นะ เพราะอะไรครับ
เพราะพวกมึงคิดว่า
ทำไม
กูสั่งมาโชว์เฉยๆไงกูไม่กินไง
ทำไมอ่ะ
กินข้าวบ้านข้างบ้านสงสัย
เออ
อัน
เออ
คำคำนี้คือไม่เกินจริงคือ
<laughs>
คือ มันถึงขั้นที่ว่ากูต้องแบบว่าถ่ายแบบว่าตอนกูกินข้าวมาโชว์พวกมึงละจริงๆไม่
อืม
เออ
งั้นพวกมึงไม่เชื่อกูกินข้าวกูกินจริงๆ
อืม
เดี๋ยวคนดูไม่หาว่าแดกระยาเดี๋ยวกระเพาะพี่กูรั่วไหม
อืม
ใช่มัน
พี่กูกินกินข้าวอยู่
เออ
แดกแต่ยาไม่แดกข้าวอีกไม่นานกระเพาะกูอาจรั่วเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ทำเป็นเล่นไป
เออ
อ่าเนี่ยพี่ฮะพี่ฮะ
โถกินจริงกินจริง
เป็นไงบ้างพี่ชายอร่อยไหมอันนี้เมนูอะไรเมนูอะไรเนี้ย
อร่อยอร่อยครับ อ่าไก่ผัดพริกแห้งต้มยำ
อ่า แล้วก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอพี่ผมกินเสร็จเดี๋ยวอัดอัดเพลงเลยใช่ไหม ดูว่าตอนนี้ครับ
ไม่พูดเยอะกินเสร็จอ่านเลย
ตามนี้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 
เออไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
อ่า
อ่าอ่าแย่อ่าอ่า
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออ
อ่า
<laughs> อย่าให้กูต้องล่าเอ้ยกูเล่าว่าอะไรฟิลอย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดู
เออ
ไม่ถึงยังไม่ถึงฤดูกาลแต่ว่าเมียมึงตั้งไข่
เอออย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่
เออ
ไอเดี๋ยวลอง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 
Damn damn bro
เอาพี่
damn
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงไอ้เหี้ยเอาไหม
มันถ้าเขามันยาวเกินนะ
เออเอาใหม่ใหม่ใหม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
มันได้อยู่มันได้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้กูแบบไอ้นี่
ครับผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สับสนนิดนึง
อืมอืมอืม ของยังไม่ถึงนะ เอ้ย
อืมอะไรไม่ไหมเราเนี่ยจริงเราเนี่ยจริงอะ
<laughs> โอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่วันนี้ครับขอใหม่
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออเมียมึงตั้งไข่
อ่ะ
โคตร เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาใหม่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 
นั่งขำเนื้อเพลงตัวเองเหี้ย
เออเออเออ
เอาใหม่เอาใหม่จริงจังละจริงจังละมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดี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 มามา มาเอ้ย
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่
เออ เฮ้ยเอาอะไรอีกอ่ะก็ได้แล้วนี่
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่
ฮะฮะ เอ๊ะเดม
มันก็ลงอยู่นะ
มันมันเอ้ยมันลงมันมันเกินไหมวะ
ลงป่าวะพี่ เอาใหม่เอาใหม่ผมขออีกทีผมขออีกที
มันเกินมันเกินไปหน่อยอ่ะ
เอาฟังก่อนได้ฟังก่อนได้
อืม
มาวัยรุ่น อ่ะเสร็จละ
เอา จบแล้วเหรอ
เดี๋ยว spoil ให้ฟังแค่ spoil นิดเดียวพอนะพี่ spoil ก็แบบว่าถึงไอ เบิร์ดเออแค่ เออถึงถึงแค่นี้ก็ได้พี่โอเคโอเค
เอ้ย
มา
มึงไปว่าน้องมันเยอะอ่ะมึงรอดูแล้วกัน
ชาวสลิกนะเว้ย beat นี่สลิกทำนะ
มึงรอดูแล้วกัน ว่าลามกูโฟขนาดไหนอ่ะเอ้ย
เอ้ย เอ้ย ใส่หมวก New Era เพื่อบอกมึงว่านี่คือ season ใหม่อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่มึงต้องไปต้องปีนเพราะทางขึ้นมามันไม่มีบันไดเพื่อนไม่ต้องสีแค่ตามฉันมาขอแค่เธอมั่นใจ
เอ้ย
มั่นใจขอแค่เธอเชื่อมันเพราะฉันนั้นตั้งใจ หลายๆที่ฉันต้องลั่นไก
ตั้งใจ ปุ้งปุ้งปุ้ง
จะปล่อยให้ยาเสพติดมันนำทางฉันไป ขอร้องรีบมาทีตรงนี้ฉันไม่ไหว
คณะแพทย์ศิริราช โดเนทมาสิบบาท
ตะประตะปะตะปะกะ
อันนี้ผมเป็นอาจารย์หมอที่ศิริราชนะครับ
spoil แค่นั้นพอ
คลิปนี้ดูได้
โหดจัด
ก็
ที่ไหนครับ
พวก
ผมจะเอาไปให้นักศึกษาดูเป็นกรณี
นั่นแหละวัยรุ่น
W นะครับ
ถ้า
ศึกษา
ชัด
อยากฟัง
ของอาการหลอนสารเสพติด
W ให้เพลงนี้นะครับเดือดจะเดือดจัด
โดยมีพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำครับ
เดือดจัด
ก็